คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิง การพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะครับผมนะกราบสวัสดีผมวัยรุ่นนะก็มาอยู่กับช่องราชาแปดข้าวหลามตัดกันเหมือนเดิมนะครับผมนะคลิปนี้ก็มาอยู่กันกับเว็บไซต์ สยามเบ็ดเจ็ดนะครับผมนะลิงก์สมัครฟรีใต้ล่างคลิปเลยนะครับผมนะฝากเพื่อนสมาชิกไว้ด้วยนะมา มาอยู่กันกับสล็อตโรบินฮูดนะครับผมนะ <coughs> สบายๆนะ สบายๆนะครับผมนะทุนนะหนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยบาทนะครับผมนะ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยบาทกับโรบินฮูดนะผมจะเล่น bet ละ สิบห้าบาทนะครับผมนะไป เอามันๆนะเอามันๆนะครับผมนะ เอาสามสิบไปเลยแล้วกันนะ คำเตือนนะคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงนะผมนะผู้ชมที่ มีอายุต่ำกว่ายี่สิบปีควรได้รับคำแนะนำด้วยนะจ๊ะเออมา มาลุ้น scatter กัน ขอสวยๆขอสวยๆ อือหือ พวดผ้าเลยนะ scatter นะ มาดูกันว่าคลิปนี้เฮียโรบินฮูดแกจะออกมายิงธนูหรือเปล่านะครับนะมา เออสวยขุนช้างนะขุนช้างนะครับผมนะร้อยยี่สิบบาท เป็นยังไงกันบ้างครับผมวัยรุ่นนะ เริ่มกันแล้วหรือยังนะครับผมนะเริ่มกันแล้วหรือยังนะเออ ขอแบบเด็ดๆเลยนะคลิปนี้ขอแบบเด็ดๆเลยนะ ขอแบบเด็ดๆเลยนะเออ โอ้ย อือหือสวยหกสิบบาท ลดไปเรื่อยเลยนะยอดมันอะนะ ยอดมันลดไปเรื่อยเลยนะ อือหือขอสวยๆหน่อยขอสวยๆหน่อยโรบินฮูด ธนูยังไม่ออกมาสักลูกเลยนะ ธนูยังไม่ออกมาสักลูกเลยนะให้ตายเถอะ มันๆนะครับผมนะสนุกสนุกนะรับชมเพื่อความบันเทิงนะครับผมนะ อย่าไปคาดหวังอะไรมากมายนะซีเรียสไปก็ปวดหัวเปล่าๆนะครับผมนะ เอออยากจะให้รับชมเพื่อความบันเทิงนะสนุกสนานไปพร้อมๆกันนะครับผมนะอ่ะ ฝากเป็นกำลังใจไว้ด้วยนะครับผมนะท่านใดที่ชื่นชอบนะ ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผมนะกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับผมนะเออ จัดไปดีเบตนี้แปดร้อยบาทปัดโถเอ้ยยูวินแปดร้อยนะครับผมนะโอ้โห โหดนะ good job นะครับผมนะแบบนี้นะ อืมโรบินฮูดไม่ออกมายิงธนูเลยนะ เฮียโรบินฮูดแกไม่ออกมายิงธนูเลยนะ แม่เงียบกริบได้ใจจริงๆนะเฮียโรบินฮูดแก อือหือ โอ้โหนะครับผมนะเงียบกริบได้ใจจริงๆเลยนะเฮียโรบินฮูดแกนะ เออสวย แปดบาทก็มานะแปดบาทก็มานะ เออมาโอ้โหกว่าจะออกมานะครับผมนะ ปึ๊กโอ้โหสี่ดอกเลยนะยับยับเลยนะครับผมนะ ยับยับเลยนะโอ้โหสามร้อยบาทนะ สามร้อยบาทนะครับผมนะเฮียโรบินฮูดแค่ออกมาแล้วนะ ผมรอตั้งนานนะครับนะ ผมรอตั้งนานนะโอ้โห แม่นะครับผมนะ เบสไปประมาณหนึ่งพันเบสนะโอ้โหกว่าจะออกมานะครับนะ <laughs> อ่ะอีกสักห้าเบสแล้วกันนะเงียบนะ เงียบเกินไปใช่ไหมนะครับผมนะเออ อ่ะพอละนะ พอละนะครับผมนะมันเงียบไปแล้วแบบนี้นะอ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะฝากเพื่อนสมาชิกไว้ด้วยนะถ้าใครสนใจนะผมนะ ลิงก์สมัครฟรีใต้ล่างคลิปเลยนะครับผมนะชื่อเว็บไซต์ SIAMBET เจ็ดนะครับผมนะโอเค ฝากเพื่อนสมาชิกไว้ด้วยนะคลิปนี้ราชาแปดข้าวหลามตัดต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ